อันเนี้ย เป็นการวิเคราะห์อาคารของหลังนี้นะครับอาจารย์ก็ได้มีการอนุญาตนะครับให้เราว่า เราจะเห็นว่าไอ้สองต้นเนี้ยนะครับที่เป็นสีเหลืองกับสีส้มเนี่ย เป็นอาคารวางอยู่บนชั้นที่19ถึงชั้น29เนี่ยวางอยู่ตรงปล่องลิฟต์นะครับผนังปล่องลิฟต์นะ เนี่ยอันนี้เป็นเสาหล่อนะครับไม่ได้รับคือว่าเอาไปโชว์เหมือนเมื่อกี้ที่ผมไปดูสองต้นก็ทำแบบเดียวกันเสาหล่อ แล้วก็มี tower crane เห็นไหมอันนี้คือเสาหลอกนะครับเสาหลอกนี่เป็นผนังของลิฟต์วางเสาหลอกไว้แล้วก็มี tower crane เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของช่องลิฟต์เช่นเดียวกันนะครับที่อาจารย์ให้ดูนะ พอเวลาเกิดการแรงโยกของลิฟต์ก็ดีเกิดการเกิดของอาคารไหวก็ดีแล้วก็เกิดจากแผ่นดินไหวก็ดีทำให้การพังทลายเนี่ยจะพังทลายที่2ต้นนี้ก่อน นะครับ2ต้นนี้ นะครับแล้วก็ มาโค่นตรงที่ชั้น29ก็คือเสา2ต้นตรงกลาง28 27แล้วก็พับลงมานะพอพับลงมาเนี่ย นะเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดนะครับอันนี้คือทำให้ดู เนี่ยแล้วมีภาพประกอบ ทุกขั้นตอนนะครับ เนี่ย อาจารย์ทำให้ดูนะว่าจุดที่พังก็คือเสา2ต้นแรกนะครับคือด้านหลัง เนี่ยแล้วก็แกก็ได้มีการ ตัวอย่างที่อยู่หน้างานที่เป็น ภาพที่พังทลายลงมาเนี่ยได้มีการทำลูกศรไว้หมด นะครับ รวมทั้ง แกก็ได้วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เหตุต่างๆเนี่ย จึงเชื่อได้ว่านะครับนะ จึงเชื่อได้ว่า เสาเข็มเนี่ยที่อยู่ด้านหลังของตัวด้านหลังที่เสาสองต้นเนี่ย นะครับไม่สามารถรับน้ำหนักได้ นะเชื่อว่าไม่สามารถรับน้ำหนักได้ ก็มันแบบบ้านเดียวเมื่อกี้เหมือนกัน นะครับเนี่ย
นั่นหมายความว่าในส่วนของตัวที่มีปัญหาตอนนี้ก็คือมีตัวปัญหาก็คือเสาเข็มเนี่ยรับน้ำหนักได้ไม่เพียงพอแล้วก็มีเสาหลอกเนี่ยมาอยู่ด้วยในตรงบริเวณนั้น
ใช่ แล้วก็ไม่สามารถรับแรงดึงได้
จึงทำให้เกิด การพังทลายของตึกเนี่ยมาจากบริเวณด้านหลังถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วก็เอาให้ดูเหล็กนะครับเหล็กเนี่ยในสเปคนะครับของรายการประกอบแบบเนาะก่อสร้าง รายการประกอบแบบก่อสร้างนะครับซึ่งอันเนี้ย ผมได้มาจากโครงสร้างการก่อสร้างอาคารสตงเนาะ นะครับเป็นการจ้างออกแบบเนี่ย ซึ่งใช้สเปคเล่มนี้นะครับในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเหล็กเสริมรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ อาคารนะครับผมไปดูเรื่องเหล็กเสริมนะ เหล็กเสริมเนี่ยนะครับ เขามีการระบุยี่ห้อมาชัดเจนนะครับนะอันนี้เหล็กเสริมนะ เนี่ยเขาเขียนเลยครับว่า ต้องต่อยังไงนะครับวิธีการต่อรอยต่อตำแหน่งรอยต่ออะไรเงี้ยนะ ทีนี้เนี่ยเขามีการเขียนนะ ว่า ผู้รับจ้างนะครับต้องส่งเหล็กตัวอย่างทุกเส้นทุกขนาด นะครับขนาดละ3ท่อนความยาวท่อนละ1 เมตรเพื่อนำไปทดสอบเป็นโดยปริมาณและความถี่โดยที่1ชุดตัวอย่างเนี่ยต้องใช้เหล็ก100เส้นเนี่ยต่อ1ตัวอย่างก็คือ3ท่อน เนาะท่อนละ1 เมตรนะครับแล้วก็ ทดสอบให้เป็นตาม ASTM A81 A615 ดังนั้นเนี่ย วิศวกรควบคุมงานนะหลังจากผู้รับเหมาเหล็กเข้ามาในโครงการแล้วเนี่ย จะต้องส่งตัวอย่างเนี่ยทุก100เส้นให้กับวิศวกรผู้ควบคุมงานเพื่อไปขออนุมัตินะ ขออนุมัติผู้ออกแบบขออนุมัติวิศวกรโครงสร้างว่าอนุญาตให้ใช้ไหม เนี่ยทีนี้เนี่ยปัญหาคือว่าทำไมทั้ง3บริษัทเนี่ยถึงยอมให้มีการใช้เหล็ก ที่ปั๊มคำว่าที มาใช้ในโครงการนี้ซึ่งในแบบเนี่ยนะครับมีในสเปคแบบนะเขามีการระบุยี่ห้อนะครับ นะ ผมไม่ดูนะ เหล็กเส้นกลมที่ใช้เป็นเหล็กเส้นกลมผิวเรียบชนิด SR24 ต้องมีคุณสมบัติตามมาตรฐานมก 20-2543 อาทิ BSL GS TSW UKS บริษัทเหล็กสยาม ห้ามใช้เหล็กรีดซ้ำในการก่อสร้างโดยเด็ดขาดอันนี้คือสเปคที่เขาเขียนในรายการนะ เหล็กข้ออ้อย ต้องมีมก 24-2536 อาทิ BSL GS TSW UKS บริษัทเหล็กสยามหากไม่กำหนดเป็นอย่างอื่นให้ใช้ชนิดตามที่ระบุดังต่อไปนี้เห็นไหม มันมีการอันนี้คือชัดเจนนะว่ามีการระบุในสเปคทั้งหมดแล้วก็ขั้นตอนการเก็บตัวอย่าง คอนกรีตก็เหมือนกันนะครับ คอนกรีตก็ต้องมีสเปคนะ ต้องเก็บตัวอย่างกี่ลูกนะครับนะ แล้วก็ต้องทำอย่างไรนะอันเนี้ยนะครับเขาได้ทำตามนี้ไหมนะอันนี้ผมไม่ดูตัวอย่าง ดังนั้นเนี่ย เหล็กพวกเนี้ย ที่มีการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าการหักเนี่ย จะหัก ทั้งหมดอ่ะ ถูกไหมอันนี้คือเอาเรานำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วย ผมใช้ เนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ นะ3793/2543 ที่ อาคารของนครราชสีมาพังถล่มลงมา ศาลได้มีการจำคุกนะครับตามคำพิพากษานะครับ วิศวกรผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับวิศวกรรมควบคุมสาขาวิศวกรรมโยธาเนี่ยย่อมมีความรู้ความชำนาญในการออกแบบคำนวณโครงสร้าง นะครับ เมื่อไม่ทำตามนะ ขาดความระมัดระวังนะครับ จึงเห็นสมควรลงโทษสถานหนักให้จำคุกตลอดชีวิตนะครับ อันนี้เราเอามาใช้ในคดีนี้นะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา227แล้วก็มาตรา238วรรคแรกนะครับ นะอันเนี้ยนะครับจำคุกตลอดชีวิตนะ เนี่ยศาลลงโทษมาแล้วนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเปียจะเข้าไปยื่น
เดี๋ยวยื่นต่อพนักงานสอบสวน
พี่มีอะไรอีกไหมครับ
พี่อ่านแล้วสรุปว่าก็คือทั้งหมดทุกบริษัทที่ทั้งผู้คุมแล้วก็ผู้ออกแบบมันถือว่าเขามันจะมันหัวกันไหมแบบเนี้ย
ใช่ คือ ผมมั่นใจอยู่แล้วว่ามันเกิดจาก3บริษัทนี้อยู่แล้วนะทั้งหมดเนี่ยทั้งบริษัทผู้ออกแบบบริษัทคำนวณโครงสร้างแล้วก็ตัวผู้คุมงานร่วมกันอยู่แล้ว
ก็คือร่วมกันเลย
ร่วมกันนะครับผมว่าร่วมกัน นะครับ
แล้วก็เหล็กอีกไหมแบบพวกอุปกรณ์ต่าง
ก็คือ ตอนนี้เราจะไปมองว่าผู้รับเหมาผิดนะเพราะผู้รับเหมานะได้มีการส่งแอปปุ๊บไหม คือต้องเข้าใจว่าตอนนี้มันจะมีแบบที่เขาเรียกว่า แบบก่อสร้าง ซึ่งตัวจริงอ่ะนะครับอยู่ที่ผู้คุมงานเนี่ยตอนนี้ ยังไม่มีใครเคยเห็น แบบประมูลงานก็แบบหนึ่งแบบก่อสร้างก็แบบหนึ่งนะครับไอ้แบบตัวเนี้ยเขาจะต้องมี ให้กับคนที่ผู้ว่าจ้างอยู่แล้ว นะครับอันเนี้ยผมทราบว่าทางที่ไหนขอไปหรือทางตำรวจขอไปยังไม่ยอมให้ นะอันนี้ต้องบอกเลยยังไม่ยอมให้ซึ่งตัวนี้มันจะเอามาพิสูจน์ได้เลยว่าเวลาที่คุณประมูลงานกับที่คุณไปสร้างจริงอ่ะ คุณลดเหล็กไหมคุณมีการเปลี่ยนสเปคไหมคุณมีการแก้ไขแบบไหมแต่อันนี้มันสามารถตรวจสอบได้ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่มีใครได้ ยังไม่มีใครได้แต่จริงๆคือถ้าวิศวกรผู้คุมงานเนี่ยมันควรจะต้องให้แล้วนะ โดยเฉพาะท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยควรจะต้องออกคำสั่ง ให้กทมเนี่ยไปเอาแบบ หรือสตงเนี่ยไปเอามาให้โดยเพราะว่าสตงเนี่ยถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การทุจริตหรือการอนุมัติอะไรทั้งสิ้นเนี่ยผมคิดว่าท่านน่าจะ เอาแบบที่เป็นก่อสร้างอ่ะมาให้คณะกรรมการตรวจสอบหรือมาให้กับพนักงานสอบสวนตำรวจหรือให้กับ DSI ได้แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และไม่จำเป็นต้องรอ3 เดือนนะ คือผมเข้าใจที่คณะกรรมการที่นายกตั้งขึ้นมาว่าต้องใช้เวลา3 เดือนเนี่ยมันนานไป เพราะผมคิดว่าการพิสูจน์ไม่ยากหนึ่งวันนี้เหล็กมันพิสูจน์โดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้ว2คอนกรีตก็คุณแค่ไปเจาะ coring ไอ้ตรงที่เป็นผนังต่างๆเนี่ย coring diameter 10 เซนความลึก20 เซนเนี่ยคุณก็มาทดสอบการลองอัดคอนกรีตว่าได้ตามสเปคที่มีการระบุไหมเพราะว่าที่หน้างานมันยังมีทั้งเสา มีทั้ง พื้นใช่ไหมครับแล้วก็มีทั้งตัวผนังลิฟต์อะไรต่างๆพวกนี้มันสามารถเอามาทดสอบได้อยู่แล้วแล้วก็สำคัญคือเปิดดู เปิดดูตรงที่ช่องลิฟต์อ่ะเปิดดูฐานรากตรงนั้นดูก็รู้แล้วว่าเสาเข็มมีการร้าวไหมนะครับร้าวไปถึงข้างล่างไหมมันก็เปิดบ่อดูเปิดหลุมดูเนี่ยก็จะเห็นความลึกของเสาเข็มเจาะถูกไหมก็ดูเลยว่ามันร้าวถ้ามันร้าวก็คือจบอ่ะมันก็แสดงว่ามันรับหนักไม่ได้นะครับอันนี้มันก็เห็นพิสูจน์ได้ชัดเจนอยู่แล้วแต่นั้นไม่จำเป็นต้องรอ90วันหรอก ใช้เวลาจริงถ้าเป็นพวกผมทำอ่ะไม่เกิน15วันก็จบแล้วเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ยาก หนึ่งขอแบบก่อสร้างตัวจริงมานะครับขอรายการอนุมัติวัสดุก่อสร้างมาจากวิศวกร consult เนี่ยนะครับแล้วก็3ก็คือไป coring คอนกรีตดูใช่ไหมเอาตัวอย่างของเหล็กไปตรวจ tension ดูแล้วก็เปิดฐานรากตรงเจาะตรงช่องลิฟต์นะก็จะเห็นหมดเลยว่าเสาเข็มรับหนักได้ไม่ได้คือ เอาตัว มันมีเครื่องมือพิเศษอะสามารถไปตรวจได้ว่าเสาเข็มต้นนี้รับหนักได้กี่ตัน นะถ้ามันแล้วถ้าเห็นรอยร้าวเนี่ย นะแรงระเบิดของหัวเข็มเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเสาเข็มรับหนักไม่ได้ก็จบแค่นั้น